เอาเราแล้วก็ขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วย ก็วันนี้ผมจะมาทำรายการหนึ่งที่เราไม่ได้ทำมานานนานนะครับ นั่นก็คือรายการเล่าประวัติตัวละครนะครับ ซึ่งประวัติตัวละครที่เราจะมาเล่าวันนี้ก็คือ Dust Gardener ซึ่งจะเป็น Gardener เวอร์ชันที่อ่าไม่ได้เป็นอ่าเหมือน Gardener ในไทม์ไลน์หลักนะครับ ก็จะเป็นไทม์ไลน์แยกแตกต่างกันออกไป ก็ประวัติของนางจะเป็นยังไงก็ไปชมกันเลยดีกว่านะครับ โดยเดิมทีแล้วนะครับ Dust Gardener เนี่ยก็คือ Gardener นั่นแหละนะครับผมแต่ว่าได้มีเหตุการณ์หนึ่งเกิดขึ้นนะครับ ซึ่งเหตุการณ์นั้นนะฮะก็คือการเหตุการณ์ที่เซียหรือ Error สี่ศูนย์สาม ได้โผล่มาและรีเมคจักรวาลของ Gardener นะครับ ซึ่งมันส่งผลทำให้ไทม์ไลน์ปั่นป่วนไปหมดนะครับ ทั้งไทม์ไลน์หลักและไทม์ไลน์แยก ส่งผลให้พ่อแม่ของ Gardener ก่อนหน้านี้ที่เป็นคนดีกลายเป็นคนแบบไม่ดีนะครับ ก็คือเป็นคนที่ใจร้ายมากขึ้นอะไรมากขึ้นโหดดุมากขึ้นนะครับผมส่วนในด้านของรูปลักษณ์ภายนอกนะครับ การรีเมคของ Error สี่ศูนย์สาม นะครับ มันยังส่งผลต่อรูปลักษณ์ภายนอกของ Gardener และทุกๆคนในไทม์ไลน์ที่เปลี่ยนไปด้วยนะครับ ในไทม์ไลน์หลักรวมไปถึงไทม์ไลน์เสริมด้วยนะครับ และด้วยเหตุการณ์นี้เองนะ มันเลยทำให้ Dust Gardener ที่เป็นไทม์ไลน์แยกเนี่ยรู้สึกเศร้ากับสิ่งที่เซีย สี่ศูนย์สาม ได้ทำลงไปนะครับ หรือคือ Error สี่ศูนย์สาม นั่นเอง ซึ่งนางรู้สึกว่าพ่อแม่ของตนเองเปลี่ยนไปเลยทำให้นางรู้สึกเศร้าทำให้นางรู้สึกว่าว่าแบบอยากได้พ่อแม่ของตัวเองคืนมา ก็คือพ่อแม่คนเก่านั่นเอง นางจึงเลยคิดแผนการบางอย่างฮะว่าคือนางอยากจะทำให้ไทม์ไลน์เนี่ยเปลี่ยนแปลงไปอีกทิศทางหนึ่งนะครับ ซึ่งจะทำให้เหตุการณ์ไม่เหมือนกับไทม์ไลน์หลัก นางจึงได้บรรเลงได้จัดการพ่อแม่ของเธอไปโดยการฆ่าล้างนะครับผม ซึ่งจนกระทั่งเหลือคนสุดท้ายในครอบครัว นั่นก็คือแบล็กนั่นเอง ซึ่งทุกคนจำได้ไหมครับว่าแบล็กเนี่ยในไทม์ไลน์หลักเนี่ยจะเป็นบุคลิกของของ Gardener นะครับ ซึ่งในไทม์ไลน์ของ Dust เนี่ยแบล็กจะเป็นน้องสาวแท้ๆของของ Dust นั่นเอง หรือคือของ Gardener ในไทม์ไลน์นี้นะครับ เมื่อแบล็กเห็นดังนั้นนะครับแบล็กก็เลยพยายามที่จะไปเข้าไปปลุกพี่สาวของตัวเอง เพื่อที่จะให้พี่สาวของตัวเองได้สตินะครับ ก็คือทำให้หลุดออกจากภวังค์นั่นเอง แต่ประเด็นคือพี่สาวของเธอหรือคือ Dust Gardener นะฮะไม่สนใจครับ เลยทำให้เกิดความบาดหมางเกิดขึ้นระหว่างแบล็กและเบลซึ่งก็คือเบลในจักรวาล Dust นั่นเอง เลยทำให้เกิดการต่อสู้กันระหว่างแบล็กและเบลนะครับ ซึ่งผลลัพธ์ก็คือแบล็กเป็นฝ่ายพ่ายแพ้ไปและก็ตายในที่สุดนะครับ ซึ่งชัยชนะก็ได้เป็นของเบลนั่นเอง ซึ่งในเวลาต่อมาแบล็กก็ได้เป็นดวงวิญญาณที่ลอยล่องมาบอกสิ่งสุดท้ายให้กับเบลก่อนที่แบล็กจะจากไปตลอดกาลก็คือ ถ้าหากที่นางบอกไว้ว่า ถ้าหากเบลอ่ะอยากให้ไทม์ไลน์นี้เปลี่ยนไปจริงๆ และดำเนินทางนี้ไปแล้ว จงฆ่าทุกๆคนซะไม่ให้เหลือแม้แต่คนเดียว เพื่อที่จะให้เบลเป็นคนที่แข็งแกร่งที่สุดนั่นเองนะครับ ซึ่งนางก็ทำได้ตามสนองความต้องการของที่แบล็กได้แนะนำนางไว้นะครับก็คือการฆ่าล้างทุกๆคนไม่ให้เหลืออยู่ในไทม์ไลน์นี้ฮะจนเหลือแต่แค่ตัวนางเองเท่านั้นฮะและในที่สุด และในที่สุด Dust Gardener ก็ได้เป็นผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดในไทม์ไลน์ของ Dust นะครับ ซึ่งจะเหลือแค่นางเพียงเท่านั้นนะครับ ซึ่งนางก็คงไม่คิดที่จะทำอะไรให้กลับไปเหมือนเดิมนะครับผม ก็นี่ก็จบแล้วสำหรับประวัติของ Dust Gardener นะครับ ซึ่งก็บอกเลยว่าเป็นอีกตัวหนึ่งที่ค่อนข้างโหดนะครับ หน้าตาน่ารักแบบนี้แต่ก็โหดนะครับผมก็รูปภาพที่ทุกผู้ชมเห็นอยู่ตอนนี้นะครับ ก็จะเป็นรูปภาพของ Dust Dust นั่นเอง ซึ่งเจ้าตัว Dust Dust ผมก็จะมาเล่าทีหลังแล้วกันนะครับผม ซึ่งวันนี้ก็จบแล้วนะครับสำหรับประวัติของ Dust Gardener นะครับ ถ้าชอบและอยากให้ผมทำตัวอื่นก็คอมเมนต์ไว้ได้นะครับสำหรับวันนี้ผมลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย